สางมันตกพื้นแล้วนะคะ ยังเอามาตำอีกเหรอ
วันนี้วันอาทิตย์เชื้อโรคไม่ทำงานหรอก
นี่อย่าบอกนะคะ ว่าเอาของเหลือของลูกค้าคนอื่นน่ะมาใส่ให้ฉัน
ส้มตำจ้า
แม่ค้าเอาตำปูปลาร้าไม่ใส่พริกที่หนึ่งค่ะ
ได้จ้า ใส่พริกหน่อยไหมมันจะได้อร่อยไง
ค่ะ เออ แม่ค้าไม่ใส่ถุงมือเหรอคะ
โอ้ยใส่ถุงมือมันไม่อร่อยต้องอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้วันอาทิตย์เชื้อโรคไม่ทำงานหรอก รับรองอร่อยแซ่บแน่นอน
แต่แม่ค้าสางมันตกพื้นแล้วนะคะ ยังเอามาตำอีกเหรอ
วันนี้วันอาทิตย์ไงคุณ เชื้อโรคไม่ทำงานหรอก เนี่ยมันเป็นสูตรของทางร้าน รับรองอร่อยแซ่บนัว อ่ะเสร็จละ เดี๋ยวชิมก่อนนะ อร่อยแซ่บนัว อร่อย
ถุงหิ้วเหรอคะ
ถุงหิ้วหมด50 บาทจ้า ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ส้มตำจ้าส้มตำ
เอ้ยไม่กล้า
จ้า
ขอตำปูปลาแฮที่หนึ่งเน่
ได้เลยจ้าได้เลย
ขอแซ่บๆเหมือนแม่กาเลยนะ
กินนี่เนาะ
เอ้ย
จานหมด ทำไงดี ได้แล้วจ้า ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
แม่ค้าคะ
จ้า
เอาตำปูปลาร้าถุงนึงค่ะ
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้จ้ะ มะละกอหมดทำไงดี
เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่ค้าคะ นี่มันของเหลือชัดๆนี่อย่าบอกนะคะ ว่าเอาของเหลือของลูกค้าคนอื่นน่ะมาใส่ให้ฉัน นี่คุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ
เออ ฉันลืมจ้า เมื่อกี้คุณลูกค้าสั่งกลับบ้านใช่ไหมจ๊ะ แล้วฉันใส่จานให้ ฉันก็เลยเปลี่ยนไปใส่ถุงให้แทนนะจ๊ะ
ไม่ใช่อ่ะ นี่มันของเก่าลูกค้าชัดๆคุณคะ นี่คุณทำแบบนี้ทำไมคะ ฉันน่ะเพิ่งมาสั่งร้านคุณเป็นครั้งแรก ตายละ ไม่รู้ว่าลูกค้าคนไหนกินเข้าไปบ้างเนี่ย
เออ เมื่อกี้มะละกอมันหมดนะจ้า
แม่ค้า ฉันกินส้มตำแม่ค้าฉันท้องเสียเลยเนี่ย
นี่ไปกินอะไรผิดมาหรือเปล่า
กินส้มตำแม่ค้าเนี่ยแหละ
คนอื่นกินยังไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย คุณอย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ
คอยดูนะ ฉันจะประจานร้านคุณ
แม่ค้าคะ น้องเขาท้องเสียแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ฉันขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ อย่าประจานฉันเลยนะคะ ถ้าประจานอะไม่มีคนมาซื้อของฉันอะฉันต้องขาดทุนต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ขอร้องนะคะ อย่าประจานฉันเลยนะคะ
พวกฉันไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ แต่ว่าฉันน่ะ จะไม่ไปกินร้านคุณอีก น้องคะ ต่อไปอ่ะ น้องก็ไม่ต้องมากินร้านนี้อีกแล้วนะคะ แม่ค้าคะ การที่คุณทำแบบเนี้ย มันไม่ดีเลยนะคะ ของหมดน่ะ ก็บอกว่าหมดสิ ไม่มีใครว่าหรอก การที่คุณเอาของเหลือ แล้วมาให้ลูกค้าคนอื่นน่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อน ร้านคุณขายของถูกก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะอาด แล้วเปรียบลูกค้าแบบเนี้ย สักวันน่ะ ก็จะไม่มีใครมากินร้านคุณอีก
เออ ฉันขอโทษนะจ๊ะ ต่อไปอ่ะฉันจะทำความสะอาดร้านให้สะอาดเกลี้ยงเลยจ้ะ จะไม่ทำให้มันเป็นแบบนี้อีกแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ